สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เช่นเคยก็อยู่กับพลอยเนาะวันนี้พลอยจะพามาดูรถเครนค่ะ วันนี้จะเป็นหกล้อเครนเนาะทุกคนราคาที่ว่าไม่แรงอ่ะมาดูภายในกันดีกว่า ก็มาดูภายในคันนี้กันนะคะ ภายในคันนี้ก็คือเบาะก็คือไม่มีขาดเลยเนาะเบาะก็ยังสวยอยู่เหลือแค่เอ่อทำความสะอาดเก็บภายในน้องนะอาบน้ำให้น้อง ส่วนไมล์คันนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลค่ะ ไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะ อันนี้เป็นไมล์ไมล์ปกติด้วยไม่วน ไมล์รอบแรกเนาะ ห้าแสนกว่าโลเองมามาดูข้างนอกกันดีกว่า มาดูที่ตัวเครนนะคะ ตัวเครนคันนี้อ่าจะเป็นเครนทานาโด แซด เอฟ ห้าตันสี่ปอกค่ะ ตัวนี้ส่วนตัวกระบะนะจะเป็นกระบะที่เราต่อขึ้นมาใหม่ให้เลยเนาะดูนี่สวยงามมาก แต่ว่าเครนอ่ะเป็นเครนมือสองนะคะ ไม่ใช่เครนมือหนึ่งอ่า มาดูที่คัสซีกันดีกว่า ก็แน่นอนว่าเราทำกระบะขึ้นมาให้ใหม่คัสซีอ่าเขาก็ต้องพ่นมาให้สวยตามกระบะเนาะนี่ เก็บงานทาไอ้พ่นสีให้สวยๆเลย กระบะจะยาวอยู่ที่ประมาณหกเมตรกว่านะคะ ตัวนี้หกเมตรกว่า ให้น้องซูมเข้าไปให้ดูภายในนี่ใหม่ๆเลยค่ะ นี่ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับเออตัวเครนคันนี้ ก็คือเอ่อย้ำอีกทีว่าเป็นเครนฮาโด แซด เอฟ เอ่อห้าตันสี่ปอกสี่หรือว่าเรียกว่าอีกทีว่าสี่ชักก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาก็ยกเครนไว้ให้ดูนะคะนี่ เครนใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีปัญหาอะไรยางหน้าก็คือลูกค้าเอาไปก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะยางหน้า อ่าลูกค้าอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าคันนี้อยู่ปีอะไรราคาเท่าไหร่สำหรับหกล้อเอ่อ เค ห้าดันสี่ปลอกคันนี้นะคะเอ่อเป็น ISUZU FTR สองร้อย แรงปี สี่เก้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะเย้ราคาคือไม่แรงเลยนะ ราคาล้านต้นๆที่ลูกค้าถามหาคือเราจัดคันนี้เข้ามาให้แล้ว เป็นกระบะใหม่ด้วย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ว่าสำหรับรถเครนเนี่ยมันใช้เงินออกรถเยอะไหมสำหรับลูกค้าเครดิตดีมีรถแล้วนะคะ ใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทออกรถได้เลยค่ะสำหรับรถเครนคันนี้เนาะอ่าถ้าลูกค้าอยากดูรถเพิ่มเติมทักไลน์แอดมาได้ขั้นละเออด้านล่างนี้เลยนะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็หรือว่าจะเลือกชมรถประเภทอื่นเพิ่มเติมก็ไปที่แฟนเพจ Facebook ได้เลย ด้านล่างเหมือนกันเดี๋ยวน้องเขาจะทิ้งไว้ให้ ส่วนติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม ค่ะ หรือติดต่อมาได้ที่พลอย ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะสำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าเอออยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้นะด้านล่าง เดี๋ยวพลอยจะมาชมให้ชมต่อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย